ต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ฉันมีความสุข
และมีผู้อาสามาเล่าประสบการณ์ของตัวเองถึง ยี่สิบ คน ในวันนี้เรามาฟังประสบการณ์ส่วนหนึ่งของท่านเหล่านี้กันครับ
รู้ตัวหรือทราบผลการวินิจฉัยของคุณหมอว่าเป็นข้อเข่าเสื่อมเมื่ออายุเท่าไหร่ฮะ
เอ่ออายุประมาณยังไม่ถึงห้าสิบนะคะ
โอ้โห
อันนี้ป่วยนานนะคะ เพราะว่ารักษาจากโรงพยาบาลแผนปัจจุบันนะคะ
อืม
ประมาณสามปีค่ะ
ตอนที่เริ่มเจ็บแล้วคุณภาพชีวิตเป็นยังไงฮะ
ทรมานค่ะ เวลานั่งเราก็ปวด นอนก็ปวด แล้วกลางคืนจะเป็นตะคริว
ทั้งสองข้างหรือข้างเดียว
สองข้างค่ะ
สองข้างเลย
ค่ะ
คุณหมอคุณหมอบอกว่าเสื่อมรุนแรงแค่ไหนไหมฮะ
ก็กระดูกบาง บางมากค่ะ เกือบจะต้องผ่าเข่า เพราะว่าจะ
เกือบจะต้องผ่า
ค่ะ แล้วแล้วปวดนะคะ ปวดแล้วก็บวม สองข้างนี่ก็จะห้อยลงไปเลย
อืมอืมอืม
นะคะแล้วมันจะร้อนเผาๆในกระดูก แล้วก็ที่ขาสองข้างหัวเข่าสองข้างเนี่ยค่ะ
ครับแล้วใช้อะไรในการช่วยประคองในการที่จะต้องเดินเหินหรือว่าใช้ชีวิต
เอ่อไม่ไม่ประคองค่ะ ไปพบแพทย์
ทำไมตอนนั้นไม่ตัดสินใจผ่าเปลี่ยนซะ
อ๋อ <laughs> ดิฉันไม่กล้า เพราะว่าเห็นรุ่นพี่เขาไปผ่าแล้ว เขาไม่ได้หายขาดนะคะ เวลาเราไปเราจะเจอก็จะคุยนะคะ
อืม
ชอบคุยหาประสบการณ์ว่าผ่าแล้วดีขึ้นไหมคะ
คือพูดง่ายๆก็มีการศึกษา
ดิฉัน ค่ะ ใช่ค่ะ
มีการสอบถามจากผู้ที่มีประสบการณ์มาแล้ว
สอบถาม ค่ะ
สรุปว่าไม่ตัดสินใจจะ
ไม่
ผ่าตัด
ไม่แน่นอน ไม่ทำแน่นอน เมื่อปีห้าห้าลูกสาวก็ไปค้นพบดูใน Google ดูใน YouTube เนี่ยค่ะ
ครับ
ค่ะ ก็เจอของ APCO เนี่ยค่ะ
อืมอืม
การวิจัย ลูกก็เอามาให้นะคะ ผลงานวิจัยของอาจารย์ก็ทานไปหนึ่งอาทิตย์ หยุดยาแผนปัจจุบันทุกอย่างหมดเลยค่ะ
โอ้
หนึ่งอาทิตย์ผ่านไปดิฉันก็หายปวด
อ่าฮะ
หายบวม แล้วก็ดีขึ้นดีขึ้นนะคะ สิบห้าวัน
จากที่ได้สัมผัสงานวิจัยของ Operation บิม
ค่ะ ค่ะ
ดีขึ้นเลยเหรอฮะ
ดีขึ้นค่ะ อันนี้เป็นความเป็นจริงนะคะ
สามารถเดินหรือว่า
เดินก็สบายค่ะ ไม่ปวด แล้วก็ไม่บวม
ออกกำลังได้ไหมฮะ
นะคะ ออกกำลังก็ได้ แต่เราต้องทำตาม
ตามวัย
ตามวัยของเรานะคะไม่ไม่หักโหมนะคะ
เออเออ เออฮะ
คือทำตามวัยค่ะ
ยืนในเวลานาน
ยืนได้
ไปวัดไปวา
ไปได้
นั่ง
พับเพียบได้
พับเพียบได้ โอ้โห
ใช่ค่ะ
เยี่ยมเลย
ครั้งสุดท้ายนะคะ ทอดผ้าป่าเก้าวัด
ครับ
เมื่อเดือนสิงหา
อืม
เก้าวัดก็จะต้องถี่ถี่ถี่เก้าวัด
ต้องต่อกันนะฮะ
ขึ้นลงรถขึ้นลงรถสบายค่ะ
ไม่ต้องมีใครมาพยุง ไม่ต้อง
ไม่ไม่ต้อง
โอ้ยสบายเลยนะฮะเออ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ถือว่าคุณภาพชีวิตดีกว่าเดิมไหมฮะ
ดีค่ะแล้วก็หนึ่งปีเราจะต้องตรวจสุขภาพหนึ่งครั้งนะคะ
อืม
ยังก็ต้องไปขอหมอตรวจ
ว่า
ขอตรวจเลือดนะคะ แอล ดี แอล ดี เอส อะไรประมาณนี้ค่ะ
อ่าอ่าๆๆ
คุณหมอ บอกว่าแถมไตให้อีกอย่าง เพราะว่าคือต้องตรวจให้ครบเซต
อ๋ออ๋อตรวจไตด้วยอ่าค่าการทำงานของไตเป็นยังไงครับผล
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ ทุกอย่างดีหมดสมดุลหมดเหมือนที่ของอาจารย์ว่า
เออ
งานอาจารย์งานวิจัยดิฉันทานไปแล้วคือคืออันนี้ความเป็นจริงทุกอย่างค่ะ
ครับครับ
ว่าคุณภาพชีวิตเราดีเราไม่ป่วยเราไม่เวียนหัวคนสูงวัยขนาดนี้จะเจ็ดสิบแล้วเนาะตื่นมาไม่เคยเวียนหัวไม่เคยปวดหัวและไม่เหนื่อยด้วย
อืม เออ เออ
ค่ะ
ต้องถือว่าเป็นเป็นผู้สูงวัยที่ดูแลสุขภาพอย่างดี มีการตรวจสุขภาพเป็นประจำ
ค่ะ
แต่นี่ไตก็ปกติดี
ใช่ค่ะ ปกติค่ะ
ค่าเลือดปกติดีทุกอย่าง
ปกติค่ะ ดีทุกอย่าง
โอ้โห
คุณหมอถึงบอกว่าเออผลเลือดของคุณป้าดีมาก
อืมอืมอืม
ค่ะ แล้วปีหน้าหนึ่งปีพบแพทย์หนึ่งครั้งอ่ะใครอยากได้สุขภาพแบบนี้บ้างคะ
โอ้หนึ่งปีพบแพทย์แค่หนึ่งครั้ง
ใช่ไหมคะ อ่าเราพบแพทย์หนึ่งครั้งค่ะ
เริ่มสงสัยแล้วว่าทำไมแข็งแรง
<laughs> ใช่ค่ะ
<laughs> เออ
คุณป้าไม่เป็นไรผลเลือดผลอะไรคุณป้าดีหมดทุกอย่างดีหมดหลังก็ไม่ปวดนะคะ
ครับ อืม
ไตเราก็ปกติค่ะ
นี่ต้องบอกว่าเป็นคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าเดิม
ดีกว่าค่ะ
มากๆนะครับเอาละ
ดีดีดีมากๆเลยค่ะ
ครับผมขอบพระคุณคุณวิภามากครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะค่ะขอบพระคุณค่ะค่ะ